อะไรอีกแล้วเนี่ย มันคือ Carolina Reaper เขาบอกว่ามันเผ็ดแบบ โอ้โห น้ำมูกไหลแล้วอะ <laughs> ยังไม่ทันกิน ให้ทุกคนเลือกว่าถ้าเราเผ็ดมากเราจะกินอะไรระหว่างนมกับสาหร่าย แต่ที่สำคัญเป็นสิวนะ รู้ยัง <laughs> ตายแน่เลยอะ ยังไม่ทันกินก็ร้อนแล้วอะ เผ็ดแล้วอะ สู้สิ สู้สิวะหญิง สู้สิ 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 สู้ สู้ ทุกคน เราเป็นคนเผ็ดแล้ว เราจะสะอึก พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ ใครกล้า ท้าให้ลอง กล้าให้ลองจริง พูดไม่ได้